สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมากันในคลิปดวงราย สาม เดือนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดวงราย สาม เดือนก็คือในระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยายนนะซึ่งทางช่องของแต้วเนี่ยจะทำเป็นประจำเช่นเคยให้ทุกๆ สาม เดือนก็คือทุกๆไตรมาสเลยนะ เข้าสู่ไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ เร็วมากๆนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงให้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นลำดับที่สองนะคะ ที่เราอ่านเนาะก็อ่านราศีพิจิกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ถึงคราวราศีเมษเพราะว่า แต้วใช้เผื่อใครยังไม่รู้เนาะว่าทำไมถึงเรียงราศีสลับกันแบบนี้นะคะยึดจากเมื่อ สาม เดือนที่แล้วนะคะว่ายอดวิวของลัคนาราศีไหนที่มียอดวิวสูงสุดนะคะก็เรียงลำดับมาเนาะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ยอดวิวของคุณเป็นลำดับที่สองนั่นเองนะคะก็เลยได้ดูคลิปก่อนใครเพื่อนเลยนะคะโอเคเรามาดูกันนะคะก็สำหรับวันที่ที่ใช้ในคลิปนี้นะคะก็อ่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะสงสัยเนาะว่าเราใช้แบบลัคนาเขาเรียกว่าโหราศาสตร์ตะวันตกหรือว่าโหราศาสตร์ไทยเนาะวันที่เต้าให้ไว้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งสองแบบทั้งแบบโหราศาสตร์ตะวันตกหรือว่าโหราศาสตร์ไทยด้วยนะคะคุณสามารถดูแบบไหนก็ได้ที่คุณมีความเชื่อนะคะอันนี้ปล่อยฟรีได้เลยเนาะหรือบางท่านอาจจะดูทั้งสองแบบเลยก็ได้นะคะไม่ว่ากันเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะดูตามอ่าเขาเรียกว่าลัคนาก็คือเวลาตกฟากนะคะอ่าอันนั้นก็คือได้เช่นเดียวกันเนาะทั้งทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกด้วยเช่นเดียวกันนะโอเคนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวิธีการอ่านในคลิปนี้นะเราจะอ่านเป็นภาพรวมนะคะของชีวิตคุณในช่วง สาม เดือนนี้ก่อนนะแล้วก็จะแยกย่อยเป็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะแล้วก็จะมีไพ่ Oracle ที่จะมาให้คำแนะนำสำหรับคุณเนาะในช่วง สาม เดือนนี้ด้วยนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก็ต้องมี Facebook Fanpage ชื่อว่า Red Lips Telling นะฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะคะถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะหรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนกำลังใจดีๆแล้วก็คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะสำหรับไพ่ทุกๆสำรับที่ใช้ในคลิปนี้เต้าให้รายละเอียดไว้ที่ด้านใต้คลิปแล้วเช่นเดียวกันเนาะเผื่อใครสนใจหรือว่าชอบสำรับไหนนะคะก็ลองไปดูกันนะโอเคเรามาเริ่มกันชาวราศีเมษนะคะ ภาพรวมชีวิตคุณเป็นอย่างไรนะ ขึ้นมาใบแรกก็ห้าเหรียญเลยนะคะชาวราศีเมษนะคะ ห้าเหรียญขึ้นมา และดูมีพลังงานของความกังวลเนาะนะคะแล้วก็ Nine of Wands นะคะ อ่าเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆก่อนเนาะ Three of Cups โอเค เดี๋ยวนะ ขออนุญาตขยับไพ่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเจอเรื่องอะไรมา โอ้ Ace of Cups อืม โอเค ต้องขอขยับนะคะ ความคิดของคุณนะคะ Date โอเค อ่า อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ The Empress มาเลยทีเดียวนะคะอืม โอเค ทีนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะ วางหัวเรื่องนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูขยายความในเรื่องของการงานนะคะ การเงินแล้วก็ความรักนะคะ มาเรามาดูกัน เริ่มที่งานกันก่อนชาวราศีเมษนะคะ Nine of Swords นะคะ โอ้ ถัดมานะคะ Four of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ การงานดูเหมือนจะมีช่วงให้ได้พักผ่อนอยู่เหมือนกันเนาะชาวราศีเมษเรื่องของการเงิน Seven of Wands นะคะต้องขออนุญาตวางทับกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยจัดทีหลังนะ อ่าแล้วก็ The Empress นะคะโอ้ อ่าแล้วก็ King of Pentacles นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะเรื่องของความรักกันบ้าง The Emperor นะฮะ อันนี้คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีเมษนะคะ The Emperor แล้วก็ Three of Cups โอเค อีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ Eight of Wands นะคะแปดไม้เท้า ความรักดู มีเรื่องน่ายินดีกำลังจะเข้ามานะชาวราศีเมษนะคะ นางฟ้าอยากบอกว่า free yourself นะคะ โอเค และ trust นะคะ ส่วนไพ่ Oracle ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ทีหลังสุดเลยก็แล้วกันนะคะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะ เปิดตอนท้ายสุด โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะดวงรายสามเดือนของคุณนะคะระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็แล้วก็กันยายนนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะอ่ะเริ่มกันที่ภาพรวมก่อนชาวราศีเมษนะคะโอ้พลังงานตัวตนของคุณเนี่ยคือห้าเหรียญเนาะห้าเหรียญอ่ะจริงๆมันเป็นไพ่พลังงานของคนที่เอ่อค่อนข้างจะมีสภาวะของคนที่ ต้องมองว่าอาจคุณอาจจะรู้สึกแบบเบื่อเบื่อน้อยๆเซ็งๆหรือว่ามีความรู้สึกแบบ ไม่มีชีวิตชีวาในชีวิตเนาะเออใช้คำนี้ดีกว่านะคะดังนั้นชาวราศีเมษในช่วงสามเดือนนี้นะคะแนะนำว่านะคะให้คุณพยายามพาตัวเองเนาะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะถ้าคุณรู้สึกเครียดกับงานมากจนเกินไปนะคะก็พยายามรีแลกซ์ผ่อนคลายหาช่วงเวลา ของตัวเองเนาะหรือว่าช่วงเวลาที่ทำให้คุณมีความสุขเนาะไม่ว่า ด้วยอะไรใดๆก็ตามเนาะบางคนถ้ามีงานอดิเรกพยายามหาทำนะคะหรือว่าถ้าบางคนแบบทำงานเยอะเกินไปไม่ได้ออกกำลังกายพยายามหาเวลาออกกำลังกายหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพออะไรแบบนั้นเนาะมันเป็นพลังงานจริงๆมันเป็นพลังงานของคนที่เหนื่อย เหนื่อยภายในอ่ะห้าเหรียญนะคะหรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าอาจจะเจอเรื่องอะไรมาแล้วทำให้คุณรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยกับชีวิตประมาณอย่างนั้นก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยในเมื่อมันเป็นสภาวะตัวตนของคุณในช่วงสามเดือนนี้นะคะดังนั้นถ้าคุณรู้ตัวเองเนาะว่าเออเรามีสภาวะแบบนี้อยู่นะคะดังนั้นพอคุณรู้ตัวปุ๊บเนี่ยพยายามเอาตัวเองออกจากพลังงานแบบนี้นะคะอืมเพราะว่าถ้ามันเป็นตัวคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาที่เราจะทำงานอะไรเนาะมันก็จะไม่ค่อยมี passion ไม่ค่อยมีพลัง ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจอะไรแบบแบบนั้นนะคะซึ่งห้าเหรียญอาจจะตีความได้ว่าชาวราศีเมษระวังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของสุขภาพในช่วงสามเดือนนี้ก็ได้นะคะหรือว่า บางคนเนี่ยที่เออระวังพวกแบบอาการป่วยที่เป็นแบบระยะยาวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณทำงานเยอะมาเป็นระยะเวลานานอะไรแบบนั้นเนาะกลับมาดูแลสุขภาพอีกครั้งหนึ่งถ้าบางคนพักผ่อนน้อยอะไรแบบนี้เนาะนะคะเพราะว่าเออต้องมองว่ามันอาจจะเป็นความเจ็บป่วยอะไรบางอย่างที่แบบทำให้เกิดขึ้นระยะยาวเนาะดังนั้นก็กลับมาสู่ศูนย์กลางนะคะในการดูแลสุขภาพภายในของตัวเองให้ดีเนาะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของอดีตเนี่ย Ace of Cups ขึ้นมานะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องมองเห็นคือก่อนหน้านี้ชาวราศีเมษนะคะคุณน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะช่วงก่อนหน้านี้เริ่มต้นใหม่ในที่นี้บางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะหรือว่าบางคนเริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะเพิ่งย้ายที่อยู่เออแบบเหมือน อย่างเช่นบางคนย้ายจากคอนโดไปอยู่บ้านมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วอะไรเงี้ยหรือว่า มีลักษณะของการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณก็ได้นะคะหรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเพิ่งมีความรักหรือบางคนเพิ่งแต่งงานนะคะ ประมาณนั้นนะคะอ่ะทีนี้นะคะอดีตผ่านไปนะคะ ในส่วนของเรื่องราวสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะในช่วงสามเดือนนี้นะคะชาวราศีเมษไพ่สองใบนี้บ่งบอกอะไรนะคะเก้าไม้นะคะ แต้วมองว่านะคะคุณโฟกัสเรื่องงาน ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในช่วงสามเดือนนี้นะ เอ่อเก้าไม้เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ทำงานหนักแล้วก็ทุ่มเทเป็นอย่างมากในเรื่องของการทำงานนะคะ เอ่อไพ่อาจจะกำลังบอกว่าคุณอาจจะทำแบบอยู่ในเวที่มันเป็นรูทีนอะมากๆก็ได้นะคะ มันอาจจะมีผลกับห้าเหรียญอันนี้ก็ได้นะความรู้สึกแบบ เหนื่อยห่อเหี่ยวหรืออะไรแบบนี้นึกออกไหมมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานของคุณเนาะถ้าบางคนเนี่ยเป็นคนที่บ้างานหรือว่าเออทำงานเยอะอะไรแบบนี้เนาะก็อย่างที่เต้าบอกนะคะก็พยายามหาเวลาไปรีแลกซ์ผ่อนคลายกับตัวเองบ้างเนาะนะคะไม่ให้เครียดหรือว่าตึงจนเกินไปเนาะในการใช้ชีวิตประมาณนั้นนะคะเนี่ยเก้า เก้า เอ่อเก้าไม้เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับทำอะไรซ้ำๆเป็นกิจวัตรทำอะไรเป็นรูทีนแล้วก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายเออซ้ำซากจำเจอารมณ์ประมาณนั้นนะคะอืม หรือจริงๆคืออีกนัยยะหนึ่งคือมันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะทำอะไรบางอย่างสำเร็จนะคะอย่างเช่นคุณมีโปรเจกต์หรืองานบางอย่างอยู่เนาะคุณอาจจะทำมันมาแบบหลายเดือนแล้วอะไรแบบนี้แต่ว่ามันยังไม่เสร็จมันยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีบางคนอาจจะเป็นธุรกิจใหม่หรืองานใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นอะไรใดๆก็ตามนะคุณอดทนกับมันมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะ อ่าซึ่งเก้าไม้เนี่ยอาจจะกำลังบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำกำใกล้จะสำเร็จแล้วนะเพราะว่าไพ่ที่มากที่สุดก็คือสิบไม้เนาะนะคะแต่ตรงนี้เป็นเก้าไม้มันเหมือนกับมันใกล้แล้วอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าคุณอาจจะต้องหมั่นเติมกำลังใจให้กับตัวเองอะเอออารมณ์ประมาณนั้นนะคะสามถ้วยเนี่ยต้องมองเห็นว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณคาดหวังเนาะไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรก็ตามสิ่งที่ดำเนินมาสิ่งที่คุณรู้สึกท้อแท้บางคนอาจจะเหนื่อยกับมันสุดท้ายแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ สามถ้วยเนี่ยกำลังบ่งบอกถึงการเฉลิมฉลองที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามเดือนนี้นะคะการเฉลิมฉลองในที่นี้เนาะถ้าชาวราศีเมษนะคะถ้าเป็นส่วนตัวของคุณเลยบางคนอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีการเฉลิมฉลองในงานที่มันสำเร็จเอ่อหรือหรือบางคนคือทำงานสำเร็จแล้วก็คุณได้ offer เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประมาณนี้ก็ได้เอองานประสบความสำเร็จอย่างสวยงามแล้วเจ้านายก็เลยแบบเออให้คุณเลื่อนตำแหน่งประมาณนี้ก็ได้นะฮะมีการเฉลิมฉลองบางอย่างเกิดขึ้นนะหรือบางคนอาจจะ เห็นพลังงานของการงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะบางคนอาจจะได้เป็นงานสำคัญสำคัญ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่ มีงานสำคัญเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะอย่างที่เต้าบอกก่อนหน้านี้ชาวราศีเมษบางท่านเนี่ย มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เนาะอาจจะเป็นบางท่านนะคะหรือว่าบางคนเพิ่งขอแฟนแต่งงานไปก่อนหน้านี้หรือแฟนขอคุณแต่งงานก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะแล้วก็มีงานแต่งงานเกิดขึ้นในช่วงสามเดือนนี้สามถ้วยเป็นพลังงานของการเฉลิมฉลองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะยินดีด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่าเออแบบมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองนะคะ ทีนี้ในส่วนของความคิดนะของชาวราศีเมษช่วงสามเดือนนี้นะไพ่เดทเนี่ยโอ้ไพ่เดทนี่มันบอกอะไรได้หลายอย่างมากนะคะช่วงสามเดือนนี้จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณบางท่านอาจจะเป็นครั้งใหญ่เลยนะอย่างที่เต้าบอกนะคะเอ่อไพ่เดทเนี่ยจริงจริงๆมันเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงที่มันพลิก เขาเรียกว่าอะไรอะพลิกแบบพลิกชะตาชีวิตคุณก็ว่าได้อะไพ่เดทเนี่ยอาจจะหมายถึงความคิดของคุณในช่วงนี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงกำลังครอบ ครอบรวมชีวิตคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะไพ่เดย์อาจจะหมายถึงคุณอยากอยากจะเปลี่ยนเองก็ได้หรือว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ในชีวิตคุณก็ได้บางคนต้องเห็นพลังงานของการตื่นรู้ในชีวิตจากสภาวะบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะอย่างเช่นบางคนเนี่ยเกิดปัญหาอะไรบางอย่างอย่างเช่นปัญหาในเรื่องของการเงินหรือปัญหาในเรื่องของการงาน ความรู้สึก suffer บางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในช่วงสามเดือนนี้มันจะให้อะไรบางอย่างอะที่ปิ๊งแวบในหัวคุณอะเออ บางบางทีต้องมองว่ามันอาจจะสอนคุณบางอย่างหรือว่ามันทำให้คุณตื่นรู้ในชีวิตบางอย่างเนาะมองว่าแบบนั้นนะคะสำหรับไพ่เดทเนี่ยนะคะมันคิดอะไรได้เออจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณอารมณ์ประมาณนั้นอะมันตื่นรู้เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะหรือบางคนอ่ะมีความคิดว่าอยากให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่าชีวิตคุณกำลังเข้าสู่หมวดของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้นะคะถ้าบางคนมีปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ยชาวราศีเมษคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากหลุดจากจุดนี้มากๆถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบ สมมติเนาะถ้าคุณเป็นคนที่แบบคุณอาจจะ มีเงินใช้แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าเหมือนใช้เงินเดือนชนเดือนอะไรประมาณนั้นคุณรู้สึกคุณจะคิดกับตัวเองแบบเยอะมากในช่วงสามเดือนนี้ว่าฉันจะทำยังไงให้ฉันหลุดจากสภาวะแบบนี้ เอออะไรแบบนั้นหรือว่าถ้าถ้าบางคนคุณเจ็บป่วยอยู่สมมติเป็นอะไรบางอย่างที่มันมันไม่มันไม่หายหรือเป็นโรคเรื้อรังอะไรบางอย่างก็ตามนะคุณอาจจะมีความคิดว่าเอ้ยทำยังไงดีมันจะทำให้เราหายหรือว่ามีชีวิตที่ดีกว่าเดิมหรือถ้าบางคนมี ปัญหาบางอย่างหรือ suffer บางอย่างในชีวิตเนาะเรื่องงานก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุณอาจจะคิดแบบเยอะว่าแบบเอ๊ะหรือเราจะเปลี่ยนงานดีเราจะแบบไปทำอย่างอื่นดีอะไรแบบเนี้ยมันจะเกิดความรู้สึกแบบเนี้ย ที่เข้มข้นมากๆนะคะสำหรับชาวราศีเมษในช่วงสามเดือนนี้เนาะดังนั้นลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ซึ่ง ในจุดต้องมองว่าจุดของความคิดที่มันจะเกิดขึ้นน่ะในช่วงสามเดือนนี้นะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีกว่านะคะอืมมันอาจจะเกิดขึ้นในสามเดือนถัดไปเนาะ Uh, The Empress ขึ้นมาตรงนี้มันเป็นตำแหน่งของอนาคตนะชาวราศีเมษนะคะดังนั้น สิ่งที่แต้วจะบอกเลยนะคะชาวราศีเมษคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากสามเดือนถัดจากสามเดือนนี้ไปเนาะเพราะว่าอันนี้เราอ่านไพ่เป็นเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาถูกไหมคะแต่ว่าไพ่ตำแหน่ง The Empress เนี่ยก็คือหลังจากเดือนกันยาเป็นต้นไปก็คือจะเป็นสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะจะเป็นตำแหน่งของ Empress ของคุณนะคะดังนั้นเนี่ย เหมือนตอนนี้มันเป็นกระบวนการเขย่าชีวิตของชาวราศีเมษเนาะการตกผลึกอะไรบางอย่างของชีวิตก็ได้การทำความเข้าใจปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็พอคุณผ่านช่วงสามเดือนนี้ไปอ่ะชีวิตคุณจะโล่งนะคะบางคนจะเจอหนทางนะคะถ้าบางคนอยู่ในงานที่ไม่ใช่หรือใดๆก็ตามที่ทำให้คุณ suffer ไม่มีความสุขกับชีวิตหรือเส้นทางของตัวเองเนาะมันจะถูกแก้ไขในสามเดือนนี้แล้วอีกสามเดือนถัดไปเนี่ยคุณจะมองเห็นหนทางที่ดีขึ้น Empress จริงๆเป็นเป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ความ จริงๆตามตำราเนาะคือความเป็นแม่อะไรแบบนี้เนาะก็คือจริงๆมันตีความได้หลายอย่างบางท่านเนี่ยถ้าเพิ่งแต่งงานนะคะในอนาคตอันใกล้เนี่ยบางบางท่านกำลังจะมีน้องเนาะนะคะอาจจะเป็นไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับบางท่านเนาะหรือถ้า ความหมายโดยนัยยะทั่วๆไปก็คือหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะเอออย่างที่บอกถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินจะถูกแก้ไขได้นะคะแล้วก็คุณจะใช้ชีวิตได้แบบที่คุณต้องการอ่ะเออหลังจากสามเดือนนี้ไปนะคะอืม ประมาณนั้นนะจริงๆ The Empress เนี่ยเป็นพลังงานของของคนที่สามารถที่จะ create เนาะสร้างชีวิตได้ด้วยตัวของคุณเองอะต้องมองว่าช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันทำไมมันไม่มันไม่เป็นไปตามที่คุณคิดหรือว่าคาดหวังหรือว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างเนาะชาวราศีเมษจากพลังงานตัวตนของคุณนะคะแต่ว่าพอผ่านช่วงสามเดือนนี้ไปอะต้องมองว่าโอ้ชีวิตคุณจะเหมือนเปิดเลยอะเปิดอะพลังงานคุณจะเปิดนะคะแล้วก็ จริงๆมันเป็นจุดนิมิตหมายอันดีเนาะเป็นสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะเตรียมตัวเตรียมพลังงานนะคะเพื่อรับสิ่งดีๆนะคะที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็เพื่อเตรียมตัวสู่แบบ ปีหน้าด้วยนะคะแต่เราอาจจะยังไม่พูดแบบไกลขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเรามองเห็นสัญญาณดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะแค่ตอนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องตกผลึกชีวิตบางอย่างนะในสามเดือนนี้นะคะ ประมาณนี้นะทีนี้เรามาดูขยายความในเรื่องของงานกันบ้างชาวราศีเมษ เรื่องงานนะคะคุณได้ไพ่ Nine of Swords นะคะ Four of Swords แล้วก็ Queen of Wands นะคะสิ่งที่เรามองเห็นก็คือ เริ่มต้นคนที่ทำงาน ประจำไม่ใช่คนที่หางานเนาะนะคะคนที่หางานนะคะคุณมีแนวโน้มนะถ้าถ้าถามเราในช่วงสามเดือนนี้เนาะ คุณมีแนวโน้มจะได้งานนะคะเป็นช่วงเดือน เดี๋ยวนะ เดือนกันยายนนะคะ อ่าช่วงเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่โดดเด่นที่สุดที่คุณมีโอกาสที่จะได้งาน หรือเดือนหน้าก็ได้เดือนกรกฎาคมนะคะมีโอกาสที่จะได้งานส่วนเดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนที่เงียบหมายถึงว่าถ้าคุณส่งใบสมัครอะโอกาสที่จะได้มากที่สุดก็คือเดือนกันยานะคะเออคือไพ่ตำแหน่งนี้รองลงมาก็คืออ่า เดือนกรกฎาเนาะ ส่วนมีโอกาสที่จะได้น้อยที่สุดหรือว่าเงียบเลยก็คือนั่นแหละเดือนสิงหาคมนะคะดังนั้นก็ลองดูนะคะ ถ้าถ้าถามคำแนะนำของแต้วนะ ให้คุณส่งใบสมัครไปทุกๆเดือนแหละสำหรับคนที่หางานมานานแล้วนะ แต่ว่าทำให้ดีที่สุดอะค่ะเออทำให้ดีที่สุดเนาะถ้ามีคนเรียกไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนก็ตามก็คือทำให้แบบดีที่สุดในเวของเรานั่นแหละนะคะไพ่ก็คืออ่านไปตามนั้นนั่นแหละนะคะแต่จริงๆแล้วคือมันสามารถสลับกันได้นะตำแหน่งเนี่ยแต่ว่าต้องให้ตัวแทนเป็นตำแหน่งอันนี้ตำแหน่งนี้เป็นเดือนกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยาประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดือนกันยาต้องเลยมองว่าคุณน่ามีโอกาสที่จะได้งานที่ตรงใจคุณมากที่สุดประมาณนั้นนะคะอืม อ่ะทีนี้ผ่านไปเนาะสำหรับคน ถัดมาเป็นคนที่ทำงานประจำนะคะสิ่งที่ต้องมองเห็นก็คือโอ้คนทำงานประจำนะคะ ต้องมองว่ามันมีเรื่องราวท้าทายเกี่ยวกับงานของคุณเนี่ยเข้ามาเนาะในเดือนกรกฎาคมนะคะ เอ่อต้องมองว่าคุณอาจจะได้จัดการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเป็น energy ของคนที่ต้องวิ่งเข้าชนปัญหาบางอย่างก็ได้นะคะมีปัญหาบางอย่างให้ต้องจัดการไม่ใช่อารมณ์แบบนั่งเฉยๆแล้วก็แบบทำงานชิลๆไม่ใช่นะคะอาจจะมีปัญหาบางอย่างให้ต้องแก้ไข แต่คุณก็จะผ่านไปได้นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางเยอะนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมเนาะส่วนเดือนสิงหาคมนะคะมองว่า งานจะค่อนข้างเงียบเออประมาณนั้นค่อนข้างเงียบหรือว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำงานคนเดียวเยอะก็ได้ใช้เวลากับตัวเองเยอะในโปรเจกต์หรืองานของตัวเองนะคะส่วนในเดือนกันยายนเนาะคนที่ทำงานประจำต้องมองว่าโอ้คุณจะได้รับชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จดีมากๆนะคะถ้าโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นหัวหน้านะคะเออจะมีคนยอมรับในความสามารถของคุณหรือว่าผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์เออถ้าแบบสมมติคุณเป็น leader เนาะเป็นผู้นำนะคะในองค์กรหรือบางคนกำลังจะได้รับการ offer การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะในเดือนกันยายนนะคะยินดีด้วยสำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะทีนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์นะคะช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบโอ้วิ่งชนงานเนาะอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขเยอะมากเลยนะคะ ต้องไปนู่นไปนี่เยอะติดต่อนะแต่ว่าติดต่อจะไม่ใช่ลักษณะของการติดต่อที่ราบรื่นนะจะเป็นการติดต่อที่บางทีคุณต้องใช้แบบลูกล่อลูกชนเวลาไปคุยกับลูกค้าเวลาไปดีลงานอะไรแบบนี้นะคะไม่ใช่ feel แบบแบบลื่นไหลอ่ะเออแต่ว่ามันต้องใช้แบบเออเทคนิค tactic อะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางเยอะมากนะคะแต่ว่าคุณก็จะสนุกไปกับมันเนาะแล้วก็จะผ่านไปได้นะคะแล้วก็ส่วนเดือนสิงหาคมเนี่ยงานจะเข้ามาเงียบๆเนาะถ้าเราแนะนำคือคนที่เป็นฟรีแลนซ์อ่ะอาจจะเป็นจังหวะที่คุณได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรพักเออพักผ่อนพักผ่อนสมองฟรีแลนซ์ก็อาจจะมีช่วงบางเดือนที่แบบว่าคุณงานน้อยเนาะคุณก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะบางคนเนี่ยอาจจะหางานอดิเรกทำหรือว่าทำอย่างอื่นที่เป็นการพัฒนา skill ของตัวเองในด้านอื่นๆที่ไม่ใช่งานที่คุณทำอยู่ที่เป็นหลักอะไรแบบนั้นนะคะ ส่วนถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องมองว่าก็อาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการศึกษาความรู้เพิ่มเติมเนาะช่วงที่ งานจะเข้ามาเงียบๆหรือว่าไม่ค่อยมีลูกค้า ไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรอะสมมติถ้าคนทำแบบค้าขายเนาะอาจจะไม่ค่อยมีแบบสินค้าล็อตใหญ่ๆที่ลูกค้าสั่งอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณพัฒนา skill บางอย่างเนาะเดือนสิงหาคมนะเป็นช่วงที่ลูกค้าเงียบๆนะคะส่วนเดือนกันยายนนะคะโอ้มีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถนะคะเออแล้วก็ต้องมองว่าจะมีโปรเจกต์ที่ดีๆน่าสนใจเข้ามาในช่วงของเดือนกันยายนนะคะดังนั้นให้รอรับให้ดีๆนะแล้วก็มีโอกาสได้แสดงความสามารถสูงมากๆแล้วก็ ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ต้องมองว่าลูกค้าจะวิ่งเข้าหาคุณเยอะมากๆในเดือนกันยายนนะคะเออไม่ว่าคุณจะทำอาชีพหรือธุรกิจอะไรหรือฟรีแลนซ์แบบไหนก็ตามนะคะคุณจะเนื้อหอมมากเดือนกันยายนนะคะ ประมาณนี้นะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินคุณได้ไพ่ Seven of Wands นะ The Empress แล้วก็ King of Pentacles โอ้โห การเงินชาวราศีเมษนะคะต้องไม่เห็นปัญหาในด้านของการเงินของคุณนะคะ เอ่อดังนั้นไพ่ห้าเหรียญที่เป็นตัวตนของคุณเต้าไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการเงินเท่าไหร่เอาตรงๆมันอาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจหรือว่าอะไรบางอย่างที่ suffer คุณอยู่ภายในมากกว่านะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องเงินกันบ้างนะคะ Seven of Wands อันนี้ต้องมองว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะชาวราศีเมษเรื่องการเงินของคุณบางทีมันอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาเนาะนะคะหรือว่าเวลาที่คุณไปทำงานดีลงานอะไรนะคะสมมติว่าคุณทำงานอะไรบางอย่างให้ลูกค้าแล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่ากว่าจะได้เงินมาเนี่ยมันเหนื่อย บางคนอาจจะต้องทวงอ่าหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะมีแบบสภาวะประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ เหมือนเงินจะมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ flow หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้มาง่ายๆ แต่มันก็ได้เอออารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ส่วนในเดือนสิงหาคมนะคะ The Empress นะคะ เอ่อต้องมองว่าการเงินคุณอุดมสมบูรณ์มากๆ บางคนจะมีรายรับเข้ามาหลายทางมากๆนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ เอ่อถึงแม้บางคนอาจจะเงียบๆนะ หมายถึงว่างานเงียบๆอะเนาะตามเดือนนะคะตำแหน่งของเดือนเนี่ยนะคะ แต่บางคนอาจจะมีรายได้หลายทางที่ support คุณหรือไพ่ Empress อาจอาจจะกำลังบอกว่าแบบ ชีวิตคือคุณสามารถใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขอะเออตาม ตามที่คุณมีเอออารมณ์ประมาณนั้นนะคะ มีความสุขในแบบที่คุณมีที่คุณเป็นนะ มีความอุดมสมบูรณ์ในการใช้ชีวิตดีนะคะ The Empress อาจจะหมายถึงบางคนอาจจะ create อะไรขึ้นมาใหม่ก็ได้ในช่วงในช่วงเดือนสิงหาคมเนาะ create โปรเจกต์งานที่ทำให้เกิดแบบเส้นทางการเงินใหม่ๆขึ้นนะคะ ต้องมองว่าแบบนั้นเนาะ ส่วนเดือนกันยายนนะคะ King of Pentacles โอ้เป็นพลังงานไพ่ของพลังงานของ การเงินที่ดีมากๆนะ ชาวราศีเมษนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอ่อบอกเลยว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะ เน้นเลยว่าเป็นเดือนกันยายนนะคะ ดังนั้นถ้าได้เงินก้อนใหญ่มาแนะนำให้แบ่งสรรปันส่วนให้ดีๆนะคะ เก็บหรืออะไรแบบให้เขาเรียกว่าอะไรอะแบ่งสรรปันส่วนจัดสรรในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะคะ คุณสามารถที่จะผ่านทุกวิกฤตทุกปัญหาที่คุณเกิดที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณไปได้นะคะแต่มองว่าอย่างที่บอกว่าการเงินคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เท่าที่เรารู้สึกจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะอืมบางคนมีโอกาสมีเงินก้อนใหญ่มาด้วยอย่างที่บอกเดือนกันยายนเนาะดังนั้นก็จัดสรรให้ดีนะคะบางคนอาจจะมาจากงานก็ได้โปรเจกต์ใหญ่ดีลงานสำเร็จ หรือว่าบางคนเป็นการที่ได้รับ offer เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่เต้าบอกไปเนาะแล้วก็เงินเพิ่มขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะ หรือบางคนมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามามีลูกค้าสั่งสินค้าล็อตใหญ่เอออะไรแบบนั้น แล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่มาอะไรแบบนั้นนะคะ หรือบางคนได้รับเงินจากใครบางคนที่มีลักษณะเป็นผู้ชาย King of Pentacles คนนี้นะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณ พี่ชายไม่รู้นะคะ แฟนก็ได้เอออะไรแบบนั้นนะคะ คุณปู่คุณลุงอะไรแบบนี้คุณตาได้หมดเลยนะคะ อาจจะมีเงินก้อนใหญ่มาจากใครบางคนก็ได้เนาะประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คุณได้ไพ่ The Emperor นะ Three of Cups แล้วก็ Eight of Wands นะคะ เริ่มกันที่คนโสด คนโสดสิ่งสิ่งที่เรารู้สึกก็คือความรักของคุณเนี่ย คุณค่อนข้างแบบ คือ มองว่าคนโสด เหมือนเหมือนเหมือนคุณค่อนข้างโฟกัสที่พลังงานของตัวคุณเองอะค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะ ชาวราศีเมษคุณเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะ คุณมีพลังงาน energy ของคนที่ดูแลตัวเองได้ แล้วก็มี energy ของความเป็นผู้ชายในตัวสูงนะคะ ดังนั้นดังนั้นเนี่ยนะคะ อืมต้องมองว่าคือคือเหมือนคุณอะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากสักเท่าไหร่อะเนาะจากไพ่พลังงาน The Emperor นะต้องมองว่าแบบนั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็แข็งแกร่งซะยิ่งกว่าผู้ชาย <laughs> อะไรแบบนั้นดูแลตัวเองได้ก็เลยแบบความรักอาจจะเป็นเรื่องรองในช่วงเวลานี้นะคะแต่มีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักความสัมพันธ์นะอ่ามีโอกาสที่จะได้เจอคนนะคะอ่า Three of Cups ขึ้นมานั่นแปลว่าบางคนอาจจะได้ถูกเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานแต่งงานเพื่อนแต่งงานหรืออะไรหรืองานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่มีโอกาสจะได้เจอคนเยอะนะคะนั่นแหละคุณมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนที่ถูกใจในในงานเหล่านั้นในการพบปะพบเจอผู้คนเนาะมีโอกาสที่จะได้เดินทางด้วยสำหรับบางท่านนะคะในช่วงสามเดือนนี้เนาะบางคนไปต่างประเทศนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคนที่น่าสนใจเช่นเดียวกันเนาะแต่พลังงานไพ่เนี่ยไม่ได้บอกแบบชัดขนาดนั้นนะคะว่าแบบคุณเจอใครเอออะไรแบบนั้นนะคะแต่มีโอกาสเจอแต่ว่าเหมือน energy คุณอะ ไม่ได้เป็น energy ของคนที่พร้อมสำหรับการมีความรักสักเท่าไหร่นะคะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีแล้วก็เออก็แบบ ก็ดูดูไปก่อนอะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา ถามมาคุยมาอะไรแบบนี้นะคะจากการเดินทางหรือว่าเออจากงานเลี้ยงสังสรรค์อย่างที่บอกเนาะทีนี้สำหรับคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะต้องมองว่า เหมือนบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องระยะทางเนาะนะคะเอออาจจะอยู่ห่างไกลกันอะไรแบบนั้นนะคะมีโอกาสว่าคุณจะได้มาเจอกันในช่วงอาจจะโดดเด่นในช่วงของเดือนสิงหาคมเนาะมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็บางท่านเนี่ยความสัมพันธ์จะพัฒนาอย่างรวดเร็วหลังจากที่ได้เจอกันถ้าในกรณีที่ยังไม่ได้เจอกันหรือบางคนได้เจอกันแล้วแต่ว่ามันยังไม่พัฒนาไปไหนอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่คนละประเทศอยู่คนละจังหวัดหรืออยู่ไกลกันมากๆอะไรแบบนั้นนะคะมีปัญหาเรื่องระยะทางอันนี้ที่สัมผัสได้เนาะดังนั้นก็มีแนวโน้มว่าจะได้เจอกันในเดือนสิงหาคมอย่างที่บอกเนาะแล้วก็หลังจากนั้นความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะแล้วก็บางคนเนี่ย ต้องไม่ไม่ต้องไม่รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ไพ่ของ commitment ขนาดนั้นแต่ว่ามีความรู้สึกว่าบางคนความสัมพันธ์จะพัฒนาไปดีขึ้นอะเออถ้าคุณได้เจอกันนะคะประมาณนั้นนะ อ่ะประมาณนี้ทีนี้ไพ่บอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ อ่ะไม่สิต้องสองใบนี้ก่อนไพ่ trust บอกว่าความรักของคุณนะให้อาศัยความเชื่อใจนะคะอันนี้อันนี้อาจจะบอกในทุกๆสถานะเลยนะคะอาศัยความเชื่อใจอย่างเช่นถ้าคนที่มีความรักความสัมพันธ์แล้วก็เป็น long distance relationship ต้องอาศัยความเชื่อใจนะคะ free yourself ถ้าบางคนที่ยังยึดติดกับความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆหรือว่ายังลืมคนเก่าๆไม่ได้หรืออะไรแบบนี้เนาะปลดปล่อยตัวเองนะออกจากความสัมพันธ์เหล่านั้นเสียนะคะเออไพ่บอกแบบนั้นนะจะได้เปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะ นางฟ้าบอกว่า ask for help from others นะคะให้คุณถามความช่วยเหลือจากคนอื่นๆเนาะถ้าใครบางคนต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ ในช่วงสามเดือนนี้เนาะคนรอบข้างจะเต็มใจช่วยเหลือคุณมากๆนะว่าแต่คุณนะคะเออเป็นคนที่ถามหาความช่วยเหลือหรือไม่นะเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ take action นะคะแปลว่าชาวชาวราศีเมษคุณมีอะไรที่คุณอยากทำอยู่ไหมเนาะมีโปรเจกต์มีงานมีอะไรไหมช่วงสามเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะลงมือทำ take action ซะนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะ แล้วก็ Do some research นะคะ ให้คุณไป research เพิ่มเนี่ยอะถ้าใครคิดว่าจะ ลงมือลงทุนลงแรงทำอะไรบางอย่างนะคะไพ่แนะนำว่าให้คุณทำ research เพิ่มหรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะมันมีบางสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้หรือรู้ไม่ชัดประมาณนี้นะคะอืม อ่าทีนี้ affirmation นะคะอ่าให้คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆ ในเชิงบวกนะคะ บางอย่างเพื่อสร้างความมั่นใจในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีสามารถมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ แล้วก็คุณพูดย้ำอยู่กับตัวเองว่า ฉันมีความรักที่สมหวัง ฉันมีคู่ชีวิตที่ดีที่จะอยู่กันไปตลอดชีวิตอะไรแบบเนี้ยเออแทนที่สิ่งที่คุณเคยเจอมาอย่างเช่น คุณอาจจะเคยเจอคนนอกใจอะไรก็ตาม whatever นะแต่คุณกลับมาพูดกับตัวเองทุกวันเลยก่อนนอนว่าเออฉันมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี คนที่จะเป็นคู่ชีวิตที่อยู่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตลอดชีวิต คุณลองพูดแบบนี้ทุกวันสินะรับรองคุณจะต้องได้เจออย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ประมาณนี้นะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะของชาวราศีเมษนะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะ ชีวิตดีนะ ชาวราศีเมษบอกเลยนะ แต่ว่าอยู่ที่ energy ของตัวของคุณเท่านั้นเองนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ